ดีนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้เนี่ยผมก็จะมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบก็คือ ค่ายเกรียนโปรของเราเนี่ยมีโปรฟรีแจกให้เล่นไปฟรีๆแล้วนะครับ อย่างในรูปเลยนะครับ เป็นโปรฟรีใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ ซึ่ง ก็มีฟังก์ชันโหดๆหลายฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ และสามารถเปิดได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ย้ำว่าโปรฟรีไม่เสียตังค์สักบาท แค่โปรฟรีก็สามารถไปสู้เขาได้แล้วนะครับ วิธีเนี่ยก็คือ อผมจะมีลิงก์ให้ใต้คลิปนะ เข้าตามนั้นแล้วจะมีชี้แจงต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ ในที่นี้จะมีชี้แจง วี ไอ พี แต่ของชี้แจงโปรฟรียังไม่ได้ ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ แต่เดี๋ยวจะใส่อยู่นะครับ ก็คือวิธีการใช้โปรฟรีเนี่ยก็คือ ให้เช่าโปรฟรี ศูนย์ พอยต์ สามสิบ วันนะครับ ก็คือต้องเช่าแต่เช่าในราคาฟรี ศูนย์ point นั่นเองนะครับ อ่ะ พอเราเข้าเว็บมาเนี่ยจะมีชี้แจง จากนั้นเมื่อเราอ่านเข้าใจแล้ว เราอาจจะไปที่แฟนเพจก็ได้ หรือเราก็ไปที่ดาวน์โหลดก็ได้นะครับ เออ จะมีคำเตือนเกี่ยวกับการ รับประกันความเสี่ยงของการโดนแบนต่างๆ แล้วก็อัพ เอ่อ เขาเรียกว่าคุณสมบัติ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าสิ่งที่เราจะทำอะไรให้บ้าง อะไรแบบนี้นะครับ ก็อย่างเช่นอัปเดตสม่ำเสมอ ใช้งานง่าย มีคุณภาพ อย่างนี้นะครับ ง่ายๆก็คือคุณสมบัตินั่นเองนะครับ เอ่อ เอ่อ เว็บ เออ เน็ตผมช้านะ โหลด โหลด โหลดรูปไม่ได้ แต่คนอื่นจะไม่เป็นนะ เมื่อเข้าใจแล้วก็กดเข้าใจแล้วนะครับ จะมีการ ลิงก์มาชี้แจงระบบที่จะรองรับ นั่นก็คือ เอ่อ Apple Mac ก็รองรับนะครับ แล้วก็ Windows โอ เอส Windows ก็รองรับ ก็คือ Windows เอ็กซ์ พี Windows เจ็ด Windows สิบ Windows แปด รองรับหมด Mac ก็รองรับ สามารถเล่นโปรได้นั่นเองนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็ ลิงก์เข้าสู่เว็บเลยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็ให้สมัครสมาชิกก่อนนะครับ เอ่อ เมื่อเราสมัครสมาชิกเสร็จเนี่ยก็ให้เราเข้าสู่ระบบ ในที่นี้ผมจะมี ไอ ดี อยู่แล้วนะครับ ก็ จะใช้ ไอ ดี เก่าไปเลยนะ พอมาหน้านี้ปุ๊บเนี่ย ก็ไปที่เช่าโปรเลย จากนั้นเราจะสังเกตเห็นโปรแกรม PB ฟรีศูนย์ point ระยะเวลา สามสิบ วัน เราก็กดเช่าเลย กดตกลง หากสำเร็จจะขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นจะลิงก์ไปที่หน้าดาวน์โหลด จากนั้นก็กดดาวน์โหลดโปร PB ฟรีเลยนะครับ กดดาวน์โหลด อ่า โปร PB ฟรีจะโหลดเข้ามา แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ปิดแอนตี้ไวรัสเหมือนผม มันจะมองเป็นไวรัส เพราะมันไปแก้ไขตัวเกม จะทำให้ได้อย่างนี้นะครับ ก็ให้เรากด Start ขึ้นมาตรงนี้ จากนั้นพิมพ์ว่า เอ่อ Defender อย่างนี้นะครับ จากนั้นกดเข้าไป แล้วก็จะเห็นคำว่า Real Time Protections นะครับ ก็ให้เปลี่ยนจาก on เนี่ยเป็น off นะครับ เมื่อเปลี่ยนแล้วเราสามารถปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลย จากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่ง จากนั้นจะเปิดได้ เมื่อเปิด เปิด เอ่อ ไฟล์ RAR ด้วย WinRAR แล้วเนี่ย จะเห็น เอ่อ exe ตัวหนึ่งที่อยู่ในไฟล์ RAR ให้ลากออกมาที่ Desktop เอ่อ ประมาณนี้ ลากออกมาที่ Desktop แบบนี้ อ่า พอลากออกมาแล้วเราลบไฟล์ทิ้งเลยก็ได้ แล้วก็เหลือไฟล์ที่ Desktop เวลาเราเปิดใช้ให้คลิกขวา Run as Administrator ด้วยนะครับ หากเราไม่กดฟังก์ชันจะไม่ขึ้น ส่วนใหญ่จะไม่ขึ้น จากนั้นกด Yes จะมีหน้าต่างขึ้นแบบนี้ก็คือ กรุณาเปิดเกม Point Blank จากนั้นเราก็กดเปิดเกม เออสำหรับคนที่ติดตามผมมานานจะรู้ว่าโปรเจกต์โปรเวอร์ชันก่อนเนี่ยจะต้องเปิดเกมติดต่อกันสองครั้ง แต่เราเปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่แล้วแค่เปิดครั้งเดียวก็ได้แล้ว คลิกเพียงแค่ครั้งเดียวก็พอ จากนั้นรอเลยนะครับ รอมันจะฉีดเข้าไปเอง รอดูสถานะนะครับ นี่หากฉีดสำเร็จเนี่ย เอ่อ ตัวหน้าต่างโปรที่รอตัว ตัวเกมเนี่ย มันจะหายไปนะครับ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าโปรเนี่ยได้ฉีดเข้าที่ตัวเกมแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็รอตัวเกมขึ้นมาโหลดนะครับ รอ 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 รอเนี่ยเราก็มาฟังเพลงกันครับ คัดมาโดยเฉพาะ ทีมงานแอปจิต
ทีมงานแอบจิตแก๊งหมดแก้ว นอนสต็อปมิก
D J เก้า in the mix.
อ่ะ เป็นไง โปรฟรียอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ มีบอก frame rate และมีฟังก์ชันถึง เอ่อ สิบสี่ ฟังก์ชันเลยนะครับ ผมยืนยันนะที่นี้เลยว่าโปรฟรีใช้ได้ และหาก เอ่อ เด้งเมื่อไหร่ทางเราจะอัปเดตให้สม่ำเสมอเลยนะครับ มั่นใจในคุณภาพได้นะครับ อ่า เดี๋ยวในที่นี้จะลองเล่นให้ดูด่านหนึ่งนะครับ เปิดเป้ากับจอแสดงชื่อ แสดงยศ แสดงกรอบ แสดงเส้นทาง อ่า สไนรัว ซองรัว ลดแรงดีด เปลี่ยนกระสุนไว ก็คือเดี๋ยวที่นี้จะเปิดทุกฟังก์ชันให้ดูเลยนะครับ แล้วลองเล่นให้ดูนะครับ อ่า พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยครับ โอเค เราไปเล่นกันเลยครับ นี่รักวิวก็ได้ครับ <coughs> อ่ะ เข้าห้องมาแล้วใช่เปล่า เอ่อ มันมีโปรอะไรมั่งวะ โอ้โห เจอโปรแล้วก็ไม่ไหวนะครับ แบบนี้ ดูสิ ค่าสิบหกตายศูนย์เงี้ย เอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหวเลย ไม่ไหวนะครับ เจอโปรแบบนี้ เออ เอาเป็นว่าผมจะเอาเป็นแบบว่า อธิบายให้ละกันว่า เอ่อ แสดงชื่อผู้เล่นเนี่ย อ่ะ ฟังก์ชันนี้ใช้ได้ แสดงยศใช้ได้ สังเกตกรอบสีเขียวนะครับ แสดงกรอบใช้ได้ แสดงเส้นทางใช้ได้ มีเส้น ซองรัวก็ต้องใช้ได้ แล้วก็ ลดแรงดีด อะไรฟังก์ชันที่เกี่ยวกับปืนเราก็ใช้ได้นะครับ ปลอมยศ จี เอ็ม สังเกตนะครับ จี เอ็ม เช ที เอส ฟันไกลฟันรัว ฆ่าตัวตาย อ๋อ ที่แท้เราเปิดฟังก์ชันฆ่าตัวตายนี่เอง เราก็เลยตายนะครับ เออ แต่ไงอีกฝั่งหนึ่งเป็นล็อก ล็อกหัวแบบ วี ไอ พี เราก็สู้เขาไม่ได้เนาะ เออ เอาเป็นว่าผมยืนยันว่าทุกฟังก์ชันใช้ได้นะครับ ย้ำนะครับว่าทุกฟังก์ชันใช้ได้ ผมไล่ให้ฟังแล้วนะครับ เป้ากลางจอแสดงชื่อผู้เล่น แสดงยศผู้เล่น แสดงกรอบรอบตัว แสดงเส้นทาง สไนรัว ซองรัว ลดแรงดีด เปลี่ยนกระสุนไว เปลี่ยนอาวุธเร็ว กระโดดรัว ปลอมยศ จี เอ็ม ฟันไกล ฟันรัว ใช้ได้ทุกฟังก์ชัน ผมยืนยันมาแล้วณที่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ย เอ่อ คงจะใช้โปรเป็นกันแล้วนะครับ สำหรับโปรฟรีของค่ายเกรียนโปรนั่นเองที่เราหมั่นอัปเดตอย่างสม่ำเสมอให้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย เอ่อ จะสนุกกับโปรฟรีของเรานะครับ ฟังก์ชันก็โหดใช้ได้เลยนะครับ <laughs> ยังไม่จบเว้ย มามามา ลองเล่นดูสักรอบหนึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โหหนีก่อน อื้อหือหนีไว้ก่อน หนีไว้ก่อน โอ้ ตาย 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 แต่ไม่เป็นไร สามต่อหนึ่ง ฝั่งเรามีโปรด้วย ชนะชัวร์ๆ ยืนยันว้าว มาลองดู นี่ ฆ่าได้หนึ่งตัวละ ฝีมือตัวเองล้วนๆอ่าตอนแรกกะจะจบคลิปละ แต่ดันยาวไปซะงั้น เอ้า เออ ลืมไปอยู่ทีมน้ำเงินเก็บไม่ได้ ว้าว ว้าว สี่ต่อสาม มามามาบุกฐานกันเลย เอาเอามีคนมา เอออะไรวะ โปรฟันไก่ เออ ลืมไปเลย เราก็มีโปรฟันไก่นี่หว่า ลืมไปซะงั้น แต่ไม่เป็นไร ฝั่งเราก็ชนะอยู่ดีนะครับ อ่า สี่เสมอรอบนี้จะเป็นรอบตัดสินนั่นเอง นี่ ได้คิวหนึ่งตัว โหดเปล่า โหดเปล่า อ้าว ยิงไม่ตายวะ โอ้ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับโปรฟรี สำหรับนี้ก็ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ